สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดตั้งรถ New KSR ใหม่นะครับ ป้ายทะเบียนตอง4นะครับเชียงใหม่ ตามที่โจรขโมยกันเขาใช้ไขควงผีนะครับ นี่ไขควงตัวทีแทงรูกุญแจเราเนาะเหล็กแหลมๆแล้วก็บิดสวิตช์ก็เป็นออนเขาเลยสตาร์ทไปเลยเนาะ ดังนั้นการขโมยผมมันพิเศษก็เลยจะมาจัดการตรงนี้นะครับโดยการกดล็อก2ครั้งนะครับ ถ้าใครไปโดนรถ รถจะไม่ร้องนะครับ มีแค่ไฟเลี้ยวกระพริบจะไม่รบกวนชาวบ้านการขโมยรุ่นอื่นนี้โดนรถหน่อยก็จะร้องแล้วเนาะผม จะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีนะครับ สมมุตินี่มันกุญแจผีเนาะนี่มันกุญแจมันนะแทง น้องเดียวน้องสตาร์ทรถให้พี่ดูหน่อยได้ไหม สมมุติกุญแจผีแทงนี่ครับ เดี๋ยวผมจะแทงพร้อมกับสตาร์ทให้ดูเนาะ แทงปุ๊บบิด จะไม่ติดนะครับ บิดกลับ ก็ไม่หยุดนะครับ จะหยุดต่อเมื่อมาปลดล็อก มันจะหยุดต่อเมื่อมาปลดล็อกรีโมทเท่านั้นเนาะ แต่การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านเขา ก็คือกันน้ำนะครับ เดี๋ยวจุ่มน้ำไปให้ดูเนาะ จุ่มน้ำไปเลยเนาะ เดี๋ยว อันนี้เราสมมติมีคนมาขโมยรถเรานะครับ ใช้ไขควงผีแทงรูกุญแจแล้วบิด น้องสตาร์ทกันเหรอ บิด แล้วก็สตาร์ทไปเนาะ แล้วเราเห็นพอดีว่าเฮ้ย ลองเปิดไฟหน้าเหรอได้หรอ เราเห็นพอดีว่าเฮ้ยมันมาขโมยรถเรา เราเห็นระยะ100 เมตรพอดีเราเห็นพอดีเรามันกำลังขโมยรถเราไปเรากดปุ่มล็อกที่รีโมทนะครับเดี๋ยวผมกดล็อกให้ดู รถจะดับเลยนะครับ รถจะดับอัตโนมัติเนาะภายใน10 วินาทีเนาะ ก็ใครจะขโมยแล้วก็เรากดล็อกปุ๊บรถดับเลย การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือกันน้ำนะครับขี่รถตากฝนได้เลย กล่องกันขโมยก็กันน้ำเนาะใครอยากติดตั้งก็ราคา 1,200 นะครับรับประกันให้1 ปีนะครับถ้าใครอยากดู คลิปเยอะๆก็เข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์คำว่ากันขโมยรถก็ขายใน YouTube เนาะ โอเคครับขอบคุณครับ